เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ไทม์ชายหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปี ที่เพิ่งเปลี่ยนงานจากบริษัทกลางกรุงมาเป็นฟรีแลนซ์ในเชียงใหม่ ตัดสินใจเช่าบ้านไม้สองชั้นทรุดโทรมในซอยท้ายสุดของหมู่บ้าน ที่ไม่มีใครเดินผ่าน ไม่มีรถวิ่ง ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง บ้านหลังนั้นห่างไกลจนคล้ายเป็นสถานที่ที่ถูกลืมจากแผนที่ ทันทีที่ไทม์ก้าวเข้าไปในรั้วสนิมเขรอะ ความเงียบที่ห้อมล้อม กลายเป็นสิ่งแรกที่เขารับรู้ได้ ความเงียบที่ไม่ใช่ธรรมชาติ มันคือความเงียบของบ้านที่ไม่อยากให้ใครอยู่ ความเย็นแปลกๆ แทรกซึมอยู่ทุกมุม ผนังไม้ผุพังมีรอยขีดเขียนที่ลบไม่หมด เหมือนข้อความที่เคยถูกทิ้งไว้โดยคนที่จากไปด้วยความเจ็บปวด ห้องน้ำคือจุดที่สะดุดตาที่สุด กระจกบานใหญ่ติดอยู่เหนืออ่างล้างหน้า ขอบกระจกเป็นรอยแตกร้าวคล้ายฟ้าผ่า ผิวกระจกสะท้อนเบี้ยวๆ และเงาในนั้นไม่ตรงกับร่างจริงของไทม์ทุกครั้งที่เขามอง มันเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง หญิงสาวในชุดพนักงานออฟฟิศ ผมเปียกแนบแก้ม ใบหน้าเต็มไปด้วยเศษเลือดและรอยน้ำตา ดวงตากลวงเปล่า จ้องมาอย่างอาฆาต เสียงกระซิบเริ่มตามมาในคืนที่สาม ขอโทษนะ ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นไม่มาจากด้านหลัง ไม่มาจากโทรศัพท์ แต่มาจากข้างในกระจก และเสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้บางคืน จนทำให้ไทม์ต้องนอนโดยใช้ผ้าห่มคลุมทั้งหัว เพื่อกันเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน กลิ่นไหม้ลอยมาเรื่อยๆทั้งกลางวันและกลางคืน รุนแรงขึ้นในเวลาที่เขาอยู่ลำพัง หนังสือในชั้นเริ่มตกลงมาเอง พัดลมหมุนอย่างช้าๆ แม้ไม่เสียบปลั๊ก ตุ๊กตาไม้บนชั้นหันหน้าทุกคืนทีละนิด จนหันมาจ้องไทม์อย่างตรงๆในคืนที่แสงไฟในบ้านกระพริบเหมือนหัวใจที่ใกล้สิ้นสุด จากการค้นในเว็บไซต์ฟอรัมยุคเก่า ไทม์พบข้อมูลที่มีแต่คนบอกให้อย่ายุ่งกับบ้านหลังนั้น มีข่าวเล่าแบบคลุมเครือว่าเมื่อสามปีก่อน หญิงสาวชื่ออิ๋ว นักศึกษาฝึกงานบัญชี ถูกพบเป็นศพในห้องน้ำบ้านหลังนี้ โดยมีบาดแผลลึกรอบท้ายทอย แต่คดีถูกปิดว่าอุบัติเหตุลื่นล้ม ในขณะที่เพื่อนร่วมงานของเธอ เคยพยายามแจ้งความเรื่องการถูกลวนลามโดยเจ้าของบ้าน แต่ไม่มีใครรับเรื่อง เจ้าของบ้านมีเส้นสายในท้องถิ่น และหายตัวไปหลังวันเกิดเหตุ มีการพูดถึงในวงแคบว่าอิ๋วเคยขอความช่วยเหลือ แต่ถูกปัดตก และหลังจากการเสียชีวิตของเธอ เพื่อนบ้านบางคนได้ยินเสียงร้องไห้จากบ้านหลังนั้นในเวลาดึก ก่อนที่เจ้าของบ้านจะขายมันอย่างเร่งด่วนในราคาต่ำกว่าตลาด และไม่มีใครกล้าซื้อ จนกระทั่งไทม์เดินเข้ามา หลังไทม์ได้รู้ความจริง เหตุการณ์ยิ่งแปลกขึ้น เงาในกระจกอยู่ใกล้ขึ้นทุกวัน รอยฝ่ามือเปื้อนเลือดปรากฏบนผิวกระจกในเช้าวันหนึ่ง โดยไม่มีทางอธิบายได้ และฝันร้ายกลายเป็นสิ่งที่เกิดซ้ำทุกคืน บางครั้งไทม์ตื่นขึ้นมาพร้อมรอยขีดที่แขนที่เขาไม่เคยทำเอง และเสียงกุกกักในเพดานที่ไม่มีใครอยู่ เงาของผู้หญิงในกระจกเริ่มเปลี่ยนตำแหน่งตามเขา แม้ย้ายไปอยู่ห้องอื่นก็ยังตามมา ความรู้สึกถูกจับตามอง ไม่เคยหายไปแม้ตอนเขาออกไปนอกบ้าน คืนหนึ่ง บ้านดับไฟทั้งหลัง ประตูล็อกกลอนเอง กระจกสว่างวาบจนแสบตา เสียงสะอื้นของอิ๋วดังลั่นในบ้าน โคมไฟแกว่งเหมือนกำลังถูกเขย่าแรงๆ เอกสารในแฟ้มปลิวว่อนอย่างไม่มีลม ไทม์ยืนแข็งอยู่หน้ากระจก และรู้สึกว่าเขาถูกมองผ่านจากอีกด้านของสิ่งที่ควรสะท้อนเขา เงาในกระจกกระตุกยิ้มบางๆ ก่อนจะหายไปในวูบหนึ่ง พริบตาที่ประตูหลังเปิดเอง ไทม์ไม่ลังเล วิ่งออกไปในความมืดโดยไม่มีของติดมือ ไม่แม้แต่จะล็อกบ้าน เขาย้ายออกทันทีในวันรุ่งขึ้น แต่เรื่องไม่จบ ทุกที่ที่ไทม์ไป ไม่ว่าโรงแรม หอพักหรือห้องน้ำสาธารณะ เงาในกระจกไม่เคยตรง ทุกครั้งที่เขาแปรงฟัน เสียงขอโทษนะ ยังคงดังแว่ว แสบในจมูกเพราะกลิ่นไหม้ กลัวในใจเพราะรู้ว่าอิ๋วยังอยู่ บางทีเธออาจไม่ต้องการความช่วยเหลืออีกต่อไป เธออาจไม่ต้องการให้ใครแก้แค้นแทน บางทีเธอแค่อยากให้ใครสักคนอยู่แทน เพราะความอยุติธรรมไม่ได้ดับไป มันแค่เปลี่ยนรูปร่าง และตามติดคนที่กล้ามองมันตรงๆ ผ่านกระจกบานนั้นตลอดกาล และไทม์ก็อาจไม่ได้หนีพ้นอย่างที่คิดเลยสักนิดเดียว